ถ้าจะพูดถึงดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในวงการฟุตบอลยุโรปณขณะนี้คงไม่มีใครโดดเด่นไปกว่าอับดูโคเดียคูซานอฟกองหลังวัย ยี่สิบ ปีจากอุซเบกิสถานที่ตอนนี้กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นความหวังใหม่ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เด็กหนุ่มจากเมืองทาชเคนผู้นี้เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังจากทีมเยาวชนของสโมสรบุญยอดก่อนในบ้านเกิดก่อนที่ค่อยๆจะพัฒนาฝีเท้าและได้โอกาสไปย้ายไปเล่นให้กับสโมสรเอเนเจติก บี จี ยู ในเบลารุสเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อทีมสโมสรลองครับทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสตัดสินใจคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวเพียง หนึ่งแสน ยูโรซึ่งตอนนี้คงทำให้ผู้บริหารสโมสรลองยิ้มไม่หุบเพราะนั่นถือเป็นดีลที่คุ้มค่ายิ่งกว่าซื้อหุ้นเทสลาต่อราคาต่ำสุดซึ่งมันนะครับทำให้เขากลายเป็นนักเตะอุซเบกิสถานคนแรกที่ได้ลงเล่นในลีกสูงสุดของฝรั่งเศสใครจะไปเชื่อว่าเด็กหนุ่มที่แทบจะไม่มีใครรู้จักและมีมูลค่าในตลาดเพียง สี่แสน ยูโรเมื่อย้ายมาใหม่ๆจะกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่น่าจับตามองที่สุดในลีกเอิงฝรั่งเศสได้ในเวลาอันรวดเร็วซึ่งคูซานอฟนะครับใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนในการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาไม่ใช่แค่ตัวเลือกสำรองแต่เป็นอัญมณีล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในดินแดนเอเชียกลางรอคอยการค้นพบจากสายตาอันแหลมคมของเหล่าแมวมองระดับโลกและตัวเขาก็เป็นกำลังหลักที่ขาดไม่ได้ของทีมโดยเฉพาะในช่วงที่เควินดันโซนักเตะตัวสำคัญของทีมไม่อยู่โดยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นอย่างต่อเนื่องครับทำให้มูลค่าในตลาดของเขาพุ่งทะยานขึ้นมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านยูโรและกลายเป็นทรัพย์สินที่มีค่าสุดของสโมสรลองไปโดยปริยายหากใครได้เห็นคูซานอฟลงสนามครับคงจะต้องขอบคุณพ่อแม่เขาที่สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจนทำให้น้องชายคนนี้นะครับได้รับฉายาว่าแท้งหรือไอ้รถถังด้วยร่างกายที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรพร้อมกับน้ำหนักตัว แปดสิบสี่ กิโลกรัมนะครับทำให้เขามีความแข็งแกร่งและทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อแต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เขานะครับแตกต่างจากกองหลังทั่วไปคือความเร็วที่มากผิดมนุษย์มนาสำหรับนักเตะที่มีรูปร่างขนาดนี้ซึ่งมันนะครับก็มีคลิปที่เจ้าตัวนะฮะโชว์สปีดสุดนรกแตกด้วยความเร็วกว่า สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากเขตคู่แข่งเพื่อไปบล็อกลูกยิงของจุนจะโอโตะในเกมที่พบกับแรงเมื่อปลายปีที่แล้วคูซานอฟโดดเด่นทั้งเรื่องการเล่นลูกกลางอากาศสกัดกั้นการเข้าประทะโดยเฉพาะสถิติการเข้าสกัดที่ติดอันดับสองของบรรดากองหลังในลีกเอิงฝรั่งเศสมีสถิติการเข้าสกัดสูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากเลยทีเดียวนอกจากนี้ครับพี่แกยังเผชิญความสามารถในการอ่านเกมและคาดการจังหวะได้อย่างแม่นยำทำให้เขาสามารถรับมือกับการเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่เพียงแค่นั้นครับคูซานอฟยังมีจุดเด่นเรื่องการจ่ายบอลเพิ่มเข้าไปอีกมีอัตราความแม่นยำในการจ่ายบอลสูงถึง แปดสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเป็นอันดับที่ สาม ของทีมและก็ยังจ่ายบอลในแดนตัวเองสำเร็จถึง เก้าสิบเอ็ดจุดหก เรียกได้ว่าตรงสเปคทุกข้อในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้และจากสถิติทั้งหมดนะครับเผยออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาเป็นเซนเตอร์แบ็กรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่ดีที่สุดใน ห้า ลีกใหญ่ยุโรปณเวลานี้กับผลงานการป้องกันสำเร็จอันดับที่ หนึ่ง การเปิดบอลขึ้นหน้าอันดับที่ หนึ่ง ผ่านบอลอันดับ หนึ่ง ชนะการดวลอันดับ สอง แย่งบอลกลับมาครอบครองอันดับที่ สอง และก็ค่าการเฉลี่ยส่งบอลยาวอันดับที่ สอง ความสามารถอันโดดเด่นของคูซานอฟไม่ได้ผ่านสายตาแมวมองของสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปไปได้โดยเฉพาะเรือใบสีฟ้าที่กำลังประสบปัญหาอาการบาดเจ็บของกองหลังหลายคนไม่ว่าจะเป็นรูเบน ดิอาร์และจอห์นสโตนทำให้ไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากต้องเสริมทัพตำแหน่งปราการหลังตัวกลางเดือนมกราคมแซมลีนักข่าวเทียหนึ่งจากดีแอตเลติกนะครับก็เผยเห็นว่าเรือใบสีฟ้ามักไม่ค่อยช้อปปิ้งในตลาดเดือนมกราคมเท่าไหร่หากมาอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตจริงๆซึ่งผู้เล่นคนสุดท้ายที่แมนซิตี้ซื้อในช่วงหน้าหนาวต้องย้อนกลับไปนู่นเลยครับหกปีที่แล้วนั่นคือการไปคว้าตัวอามาลิกลาป็อกจากแอตเลติกบิลเบาเพื่อแก้ปัญหาแนวรับตอนนี้โรเมโนและเดวิดออนซีนก็รายงานตรงกันครับว่าเรือใบสีฟ้าบรรลุข้อตกลงเรียบร้อย สี่สิบ ล้านยูโรแน่นอนว่าการย้ายมาร่วมทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือเป็นก้าวสำคัญในอาชีพของเขาที่จะได้ทำงานร่วมกับเป๊ปกวาดิโอลาผู้จัดการทีมระดับจักรวาลและได้เล่นร่วมกับนักเตะชั้นยอดระดับโลกมากมายแม้ว่าค่าตัวที่อาจจะสูงถึง สี่สิบ ล้านยูโรมันจะสร้างความกดดันให้กับเขาแต่สำหรับทีมอย่างแมนซิตี้แล้วครับนี่อาจจะเป็นการช้อปปิ้งที่คุ้มค่าซึ่งด้วยวัยเพียง ยี่สิบ ปีและศักยภาพที่มีอยู่ทำให้หลายคนก็เชื่อว่าคูซานอฟน้องชายคนนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นหนึ่งในกองหลังชั้นนำของโลกได้ในอนาคตซึ่งผู้ชายคนนี้ครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ความหวังของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงเท่านั้นแต่ยังเป็นความภาคภูมิใจของวงการฟุตบอลในภูมิภาคเอเชียกลางด้วยในฐานะนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในภูมิภาคและก็เป็นผู้บุกเบิกเส้นทางให้กับนักเตะรุ่นหลังการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของเขาจากเด็กหนุ่มในทาชเคนต์สู่การเป็นนักเตะค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรได้พิสูจน์ให้พวกเราได้เห็นแล้วว่าความฝันมันไม่มีพรมแดนและโอกาสในวงการฟุตบอลยุโรปไม่ได้จำกัดอยู่แค่นักเตะจากประเทศมหาอำนาจเท่านั้นเชื่อว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราทุกคนจะได้เห็นคูซานอฟสวมเสื้อเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ที่น่าตื่นเต้นในวงการฟุตบอลของเด็กหนุ่มจากอุซเบกิสถานคนนี้ครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ